สวัสดีครับพบกับ O JO ชาแนลกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมาทำเมนู กุ้งนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับผมเรียกว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับผมซึ่งวันนี้ผมไปซื้อกุ้งเรียกว่าสดๆจริงๆครับผมเรียกว่า เอามาถึงที่ ห้องเรานะ เตรียมทำเมนูนี้แล้วน้องกุ้งเขายังไม่ตายครับส่วนหนึ่งเราก็เลี้ยงไว้อีกส่วนหนึ่งเราก็เอามาทำอาหารนะครับที่เขา เสียชีวิตแล้วเนาะเขาตายแล้วเนื่องจากว่า ร้านเขาก็จะน็อกน้ำแข็งมันใช่ไหมครับตัวไหนแข็งแรงก็ยังรอดอยู่นะครับผมส่วนตัวไหนไม่แข็งแรงโดนน็อกน้ำแข็งก็จะตายนะครับผมซึ่ง เราเลยเอามานึ่งให้รับชมนะครับผมซึ่งวันนี้รับรองถูกใจหลายคนแน่นอนครับ ว่า กุ้งสดๆใหม่ๆหวาน น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดแน่นอนครับผมเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำเลยครับผม สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำเมนู น้ำจิ้มซีฟู้ดกับกุ้งนึ่งนะครับผมจะเป็นไงติดตามชมนะครับ ส่วนประกอบก็จะประกอบด้วยนี่ครับผมจะเป็นพริกชี้ฟ้ากระเทียมมะนาวแล้วก็นี่ครับพระเอกของเราก็คือกุ้งนะครับผมกุ้งแม่น้ำสดๆเลยนะครับผมต้นหอมผักชีนะอันนี้เอาไว้ เป็นโรยหน้านะครับผม ทุกคนอย่าสงสัยนะครับผมว่าทำไมกุ้งถึงมีแค่นี้นะทุกคนเพราะว่าที่จริง ผมซื้อมาเยอะนั่นแหละครับแต่ว่า ประเด็นคือว่าเอามาถึงที่ห้องแล้วน้องเขายังไม่ตายนะครับผมก็เลย จะลองเลี้ยงน้องเขาดูนะครับส่วนนี้ก็คือเขาตายแล้วนะทุกคน เราก็จะ ทำแค่นี้นะครับก็พอมื้อพอดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปทำกันเลยทุกคน ครับผมอันดับแรกเราก็ทำการ เตรียม ซึ้งเลยนะครับที่จะนึ่งกุ้งนะครับเราจะนึ่งใน กระมังสเตนเลสนะครับผมนี่ กุ้งสดๆเลยนะครับผม นี่แล้วก็จะเรียงไปอย่างนี้ครับผม นึ่งเขาประมาณ สักพักหนึ่งนะครับผม ก็จะได้กุ้งนึ่งที่น่ารับประทานนะ ส่วนน้องกุ้งที่ยังรอดนะครับผมเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูนะทุกคน ว่าน้องเขายังอยู่ดีหรือเปล่าครับผม จากนั้นก็ทำการปิดฝาทิ้งไว้ก่อนนะครับสักครู่นะเราค่อยมาหมั่นดูนะครับถ้า สำหรับใครที่มือใหม่หรือว่านานๆได้นึ่งทีนะครับเพราะว่า เราอาจจะคำนวณ ไม่ถูกนะครับผม เราก็อาศัยการสังเกตแทนก็ได้นะครับผม ครับผมระหว่างเรารอกุ้งที่กำลังนึ่งอยู่นะครับผมเราก็ทำการตำจิ้มซีฟู้ดกันเลยทุกคน นี่ครับผม พริกขี้หนูสวนกระเทียมพริกชี้ฟ้าแดงนะครับผมจากนั้นก็ตำเลยทุกคน น้ำจิ้มซีฟู้ดสามารถ ใช้ครกตำก็ได้นะครับหรือว่าจะใช้เครื่องปั่นก็ได้นะทุกคน แต่วันนี้O JO เลือกตำด้วยครกหินอ่างศิลานะครับผม เพราะว่าถ้าตำด้วยครกดินเผานะครับมันไม่ละเอียดครับแต่ถ้าเกิดจะเอาไปปั่นก็ได้นะทุกคนสำหรับครอบครัวไหนไม่มีครกหินนะ แต่ผมว่าการปั่นอ่ะมันทำให้ความหอมของพริกและกระเทียมหายนะครับมันสู้ตำไม่ได้แต่ตำเขาจะใช้เวลานานกว่าปั่นนะครับผม แต่ความรสชาติความอร่อยนี่ผมว่าสำหรับ เชฟหรือว่าพ่อครัวทั้งหลายจะเลือกตำมากกว่านะครับเพราะว่าจะได้รสชาติที่หอมแต่ถ้าร้านค้าหรือภัตตาคารเขาจะเลือกเครื่องปั่นนะครับเพราะว่าเขาทำค้าขายเนาะเขาจะใช้ความรวดเร็วนะทุกคน ครับจากนั้นก็ ผงชูรสลงไป ประมาณนี้ครับประมาณ1/3ของช้อนกินข้าวนะครับผม ส่วนน้ำตาลเราจะใช้น้ำตาลปี๊บนะครับผม นี่นะครับผมน้ำตาลปี๊บก็จะประมาณครึ่งช้อนนะครับ นี่นะ จากนั้นก็นี่ครับผม ปลาประมาณนี้นะครับผม จากนั้นก็ทำการนี่เลยครับผม คนก่อนเลยนะให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายก่อนครับเดี๋ยวเราค่อย บีบมะนาวใส่ นะ จากนั้นก็ทำการใส่มะนาวครับ นี่ครับผม บีบมะนาวใส่ไป1ลูกนะครับผม นี่ครับผม แล้วตามด้วยน้ำอุ่นครับ ครับน้ำอุ่นก็ใส่ประมาณนี้ครับผม ประมาณ3ช้อนกินข้าวเนี่ยครับผม คำนวณง่ายนะทุกคน ถ้าจะถามว่าละเอียดยิบถึงมิลลิลิตรนะก็มันจะเป็นการยุ่งยากไปเนาะ ยุ่งยากวุ่นวายครับผมแต่ถ้าเกิดบอกว่า3ช้อนกินข้าวคือจบนะครับมันก็จะได้ น้ำจิ้มซีฟู้ดถ้วยหนึ่งพอดีเลยครับทุกคน แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดของเรา พร้อมเสิร์ฟกับกุ้งนึ่งแล้วครับผม จากนั้นเรามาดูกุ้งของเรากันเลยครับนี่โอ้ว้าวครับผม แค่นี้ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมประมาณ2นาทีกว่าๆนะทุกคน แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟครับเดี๋ยวเราจัดใส่จานกันเลยดีกว่าทุกคน นี่ครับน่ากินไหมครับทุกคน นี่เลยครับผมทุกคน กุ้งนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราครับผมทำง่ายๆกับ O JO ชาแนลนะครับผมทำไม่ยุ่งยากเลยทุกคน น่าทานไหมครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยดีกว่าทุกคนว่าอร่อยไหมครับผม เลยครับผมขออนุญาตใช้มือนะทุกคน นี่ครับผม น่ากินมากเลยครับทุกคน นี่ครับผม นี่นะครับแกะง่ายมากเลยทุกคน นึ่งไม่นานครับประมาณ 2-3 นาทีนะครับผม เพราะว่าถ้านึ่งมากกว่านั้นก็เนื้อเขาจะแข็งกระด้างนะทุกคน นึ่งประมาณนี้นะครับผมเห็นไหม เราต้อง นี่นะครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดเราเลยนะ ครับผมจบไปแล้วนะทุกคน วิธีการทำกุ้งนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับทำง่ายๆกับ O JO ชาแนลนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับผมนี่เลยครับผมเห็นไหมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ O JO ชาแนลกันเช่นเคยนะครับผมแล้วเราจะมาทำคลิปอะไรโปรดติดตามชมนะครับคลิปหน้านะเราจะ สรรหาไม่ว่าจะท่องเที่ยวหรือว่าทำอาหาร รังสรรค์สิ่งดีๆมาให้ทุกคนนะครับให้ทุกท่านรับชมนะฝากติดตามผมเยอะๆนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาก่อนทุกคนบ๊ายบาย